สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเองครับ ต้องที่นี่เลยครับ Double P Shop บริการรับเติมเกมนะ ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนครับร้านนี้ครับ ก็จะเปิดบริการ 10 โมงถึงตี 1นะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม FC Mobile ที่เราเล่นประจำกันอยู่แล้ว หรือว่าเกมโทรศัพท์มือถือต่างๆนะ มีมากมายหลายเกมครับ สามารถทักสอบถามได้เลยครับที่เพจ Double P Shop นะครับ หรือว่าไม่สะดวกทางเพจก็สามารถ add Line ไปที่ @WP ตามนี้ได้เลยนะครับ add Line @WP มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ จัดไปครับ Double P อ่ะสวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ NODRIGUEZ ครับวันนี้เรามาพร้อมกับอังเด SHEVCHENKO ครับ ซึ่งมาในรูปแบบการ์ดลายเซ็นอย่างที่เรารู้กันพอมันเป็นตัวลายเซ็นปุ๊บ stat เท้า 55 up เข้ามาพลังงาน 5 ดาว แล้วก็ skill แฝงครบๆครับ ฟรีคิก ยิงปั่น ยิงไกลเลี้ยงเร็ว พยายามเตะลูกขวางสนาม แล้วก็เรื่องของ stat แบบเวอร์ๆอันนี้ยังไม่ได้อัพนะ เดี๋ยวเราไปจัดมาแล้วก็ไปจัดไปอัพแล้วไปลองเล่นกันสักเกม 2 เกมครับอ่ะก็อย่างที่เรารู้กันแหละครับ ต่อให้มานั่งเปิดตั้งแต่ 1 2 3 4 5 สุดท้ายมันก็การันตีอยู่ดีครับ โอกาสที่จะได้แบบครั้งสองครั้งอ่ะมีโอกาส1ในพันอ่ะ ผมว่าใครที่ได้ก็ยินดีด้วยครับ แต่ใครที่เหมาก็ ตามนี้ครับ 8,000 อันสุดท้ายครับ จัดไปครับ SHEVCHENKO ผมว่าตัวนี้เป็นขวัญใจหลาย ๆ คนนะในบอลฟุตบอลจริงครับ ยิ่งแฟนเชลซี เอซีมิลาน ใช่ปะใช่แหละ <laughs> ก็ต้องเอานะ อ่ะ นี่ครับ SHEVCHENKO เหมาตู้เขามาแล้วครับ stat เวอร์ๆครับ เดี๋ยวเราดู walk ก่อนครับ นี่ครับ walk สวยๆด้วยครับ Future Star RW แต่ผมว่าไปยืนหน้านั่นแหละใช่สุดครับ มาแล้วครับ SHEVCHENKO ครับ เดี๋ยวเราไปอัพ stat แล้วดู stat แบบอัพกันเลยดีกว่าครับ อ่ะ นี่ครับหลังจากไปอัพเทนมาอัพเม็ดส้มมาครับ มันก็จะยืน RW กับ ST ได้นะ ริมเส้นฝั่งขวา จริงๆ ผมว่ายืนได้หมดเอ้ตัวนี้ยืนกลางลูกต้นไม้ แต่น่าจะเหมาะกับยืนหน้านะ ผมว่าเดี๋ยวลองดูในเกมก่อน เพราะว่าส่วนสูง 183 เนี่ย ถ้าตาม meta อาจจะสับไม่ค่อยแบบไม่พุ่งเหมือนพวกวินี้ แต่ต้องดูก่อน stat มันเยอะมากครับ ดูครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง speed ต้น speed ปลาย 200 บวกบวก 200 ธรรมชาติเลยนะ เลี้ยงบอลนี่ 200 บวกหมดเลยครับ การเลี้ยงบอลควบคุมบอลความว่องไวครับ จบสกอร์ก็ 200 คือความแข็งแกร่งก็เยอะครับ แล้วก็รูปร่างมันก็ คือ stat เวอร์จัดเลยครับ SHEVCHENKO ตัวนี้ต้องดูในเกมครับ จังหวะสับ จังหวะ skill จังหวะเลน จังหวะหมุนตัวอะไรพวกเนี้ย ว่ามันจะไปขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูในสนามกันเลยดีกว่าใน SHEVCHENKO ตัวนี้การ์ดสวยด้วยประเด็นคือการ์ดสวยจัดๆครับไปแล้วครับลุยครับ
Welcome on what is a perfect
แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกองหน้าสุลต่านครับสำหรับคนมีงบเยอะครับ ชอบกระจัดประหยัดทำไมครับ ส่วนใครไม่มีงบไม่ต้องไปเสียดายครับ เพราะว่าจากที่ผมเล่นมาตัวนี้ก็
Take on Manchester United.
เป็นกองหน้าดาดๆตัวหนึ่งครับ
I'm looking forward
หยอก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  <laughs> เก่งแหละ เก่งแหละแต่ก็มีตัวเลือกให้เล่นเยอะครับช่วงนี้ครับอ่ะ SHEVCHENKO ครับเดี๋ยวเราดูครับ เดี๋ยวดูเรื่องของการสับครับซึ่งที่ผมเล่นมาก็สับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะ จังหวะนี้พลิกมาแล้วก็ยิงใส่ก้อยโชว์ไปแบบนี้ก็ มันต้องเข้าปะครับ ถ้าลูกแบบนี้ติดใส่ก้อยถ้าแบบเฉียบๆหน่อยต้องหายนะครับโอ้โหแต่ SHEVCHENKO ยิงไม่เข้าครับช็อตนี้ ดูกันต่อตรงนี้ SHEVCHENKO อยู่ไหนแล้ว fake ยืนล้ำหน้าอีกครับ SHEVCHENKO ครับ
Yeah, you're absolutely right. Stay on side, and that could have been a
อ่ะก็เลยก็จากที่เล่นมาก็ว่าผมว่าเรื่องการสับก็ถามว่าสับได้ไหมได้แต่ก็แบบไม่ได้ปี๊ดครับแล้วก็ ต้องใช้หมุนตัวแล้วก็วิ่งอ่ะผมว่าโอเคอยู่แต่หมุนตัวก็ใช้พื้นที่กว้างไปอย่างที่ผมบอกครับต่อไข่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าเรื่องของการหาตำแหน่งอันนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะดีครับหาตำแหน่งยืนตำแหน่งการเข้าทำ มัน feel แบบกองหน้าธรรมชาติเลยอ่ะจังหวะแบบพลิกยิงเนี่ยดูสับดิไม่ไหวปะ แบบกองหน้าธรรมชาติเลยว่ะจังหวะรับบอลพลิกยิงการใครเล่นต่อบอลเนี่ยต่อบอลพลิกจบสกอร์หาช่องเนี่ยอันนี้คือตอบโจทย์ครับแต่ถ้าใครเล่นเกมสวมกัด counter attack เงี้ย อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ก็เล่นได้นะมันจะไหลปลายครับ SHEVCHENKO ต้นอาจจะแบบเนี่ยมันจะสับมันจะประมาณนี้แต่ว่าถ้ามันได้วิ่งเนี่ยมันจะไหลปลายแบบนี้เลยครับ มันจะไหลปลายยาวๆครับแล้วก็ความคล่องตัวจังหวะพลิกบอลอะไรพวกเนี้ยถือว่าเฉียบขาดครับ การจบสกอร์ ถามว่าคมไหม ก็คมนะแต่บางจังหวะก็ถือว่าทั่วไปครับไม่ได้พิเศษอะไรครับต่อแบบ stat มาเยอะก็จริงพลังแฝงมาเยอะก็จริงแต่ก็ เป็นกองหน้าหนึ่งตัวที่ว่า ธรรมดาธรรมดาครับสำหรับผมนะสำหรับใครเก่งก็มันก็เก่งแหละไม่ใช่ไม่เก่งมันก็เก่งแต่ว่าผมอย่างที่ผมบอกมันมีตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับ meta มากกว่าสำหรับ SHEVCHENKO แล้วกัน ใครชอบก็จัดใครไม่มีงบก็ไม่ต้องเสียดายครับตัวนี้ข้ามได้ข้ามครับให้คนรัก SHEVCHENKO เขาเล่นไปครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ตัดไปดูเรื่องของการจบสกอร์เลยแล้วกันครับผมก็เล่นมาอยู่เล่นหลายนัดเลยก็มีช็อตเด็ดๆให้เราดูครับอันนี้ก็ ให้ดูแบบคร่าวๆจังหวะการสับแล้วกันจังหวะการสับจังหวะการหาช่องนะ ไปชมกันครับ ไปชมไฮไลท์เลยดีกว่า เราข้ามมาดูไฮไลท์แล้วจังหวะนี้ SHEVCHENKO แล้วสับโชว์ครับ SHEVCHENKO สับแต่ว่าไม่ไปแต่ว่าไหลปลายได้อยู่ครับนี่จังหวะไหลปลายอย่างที่ผมบอกครับแล้วดูจังหวะพลิกโอ้โหพลิกแบบนี้ก็เนียนๆแหละครับนี่ครับ มันไหลปลายครับจังหวะ SHEVCHENKO พลิกมาแล้วดูใส่ซ้ายเนี่ยมันดีที่มันดีตรงที่มันซ้าย5ขวา5นี่แหละ นี่ครับจังหวะหาช่องกับ SHEVCHENKO มีพื้นที่แล้วตรงนี้ดึงกันหลอกกลับมาแล้วดูผิวผิวผิวเจ็ดจ้าแล้วปัดจอ ดูครับจะดูจังหวะนี้ SHEVCHENKO ไหลมาแล้วจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหนะครับลูกนี้อย่างเวอร์ครับยิงเข้าได้ยังไงครับ
Andrei Shevchenko.
นี่ครับช็อตคมก็มีครับนี่หมุนตัวอย่างที่ผมบอกว่าหมุนตัวแล้วไปยาวๆนี่ครับมันไหลปลายครับ เนี่ยถ้าใครหมุนตัวเซียนๆแล้วจังหวะวิ่งอะมันจะไหลปลายจัดๆเลยนะ แต่พอหมุนตัวก็ต้องหาเหลี่ยมหมุนดีๆหน่อยครับ
Dino.
แต่ถ้าสับนี่ใครสายสับนี่คือข้ามไปเลยนะครับดูครับหมุนตัวแล้วไปครับปลาแล้วหมุนตัววิ่ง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 แล้วใส่ขวาแบบฮุกฮุก โอ้โหลูกแบบ พุ่งจัดๆครับแล้วดูจังหวะนี้แล้วปั่นแบบนี้ก็เรียบร้อยความคมครับ
It.
SHEVCHENKO ครับตัวนี้นี่ครับจังหวะ fake shot fake touch ตามน้ำนะ fake จังหวะแรกนะ
This for the lead.
แล้วจังหวะนี้ SHEVCHENKO ปั่นครับดูครับ
And it was really
ทีเด็ดที่ขาดอยู่แล้วว่ามันกองหน้าธรรมชาติอะ
bring them level.
เนี่ยจังหวะ fake มากดเลยครับดูครับ ใครที่ชอบเล่นสายต่อบอลอะไรเงี้ยตอบโจทย์อยู่ครับใครจะเล่นแบบ
Real chance.
เอาไปสับอะไรเงี้ยข้ามเลยนะ
Can you believe it?
เนี่ยหาช่องยืนตำแหน่งถือว่าดีครับ SHEVCHENKO ครับดูครับดูจังหวะเลนแล้ววิ่งมาแบบนี้แล้วปัดจอครับ เลนกว้างดีด้วยนะเลนเออผมว่า lane change อะดีใช้ lane change วิ่ง lane change อะไรเงี้ย เนี่ยยิง power shot ก็ดีครับนี่ครับซ้าย power shot มันซ้าย5ขวา5ไง กด power shot เลยนะดูผมใส่ power shot แบบ ขวาใส่สายซ้ายใส่สายได้หมดครับดูว่าโอ้โหลูกพุ่งจะจัด
Pull it.
นี่ครับ
Well, after all this,
นี่ตามน้ำดูจังหวะหาช่องยืนตำแหน่งเห็นไหม มันจะดีตรงนี้แหละครับ
Rafinha now.
นะครับนะชอบก็ไปจัดกันได้ครับสำหรับตัวบล็อกตัวนี้ครับคุ้มจัดจัดคุ้มจริงๆ
Now there might be a chance as they keep it moving. Just needs the
<laughs> นี่ครับดูครับยิงงูยิงแบบบึ้มอ่ะดู power shot ดูดิเนี่ย power shot รัวๆครับ นี่ครับ SHEVCHENKO ตัวนี้ครับดูครับแล้วจังหวะนี้ เลนมาหลอกแล้วตรงนี้โยก 3-4 คนเอาไม่อยู่แล้วปั่นขวา อ้าว